คนครับตอนนี้เนี่ยก็ได้เกิดสงครามขึ้นที่เกาะกลางนะครับ อือหือเหตุการณ์นี้หายากช่างเสียเหลือเกินนะครับ โอ้โห มันเหมือนคนที่โลกใหม่มันมาต่อสู้ที่โลกเก่าอะโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหสึนามิมาอีก โอ้โห โอ้ my god ท่านผู้ชมดูนี่สิ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห อะไรกับเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ my god โอ้โห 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 ท่านผู้ชมดูนี่สิครับ โอ้ ว้าว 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 โอ้ โอ้โห บวกกันกระจายเลยจังหวะเนี้ย บอกจริงๆ โอ้โห อะไรครับเนี่ย my god ประสบการณ์นี้หาได้ยากนะครับ โอ้โห แต่ละคนนี่มาจากโลกใหม่ทั้งนั้น โอ้ my god ดูสิครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ my god แม่งบวกกันระนาวเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้ my god สงครามเกาะกลางนะครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่ง แม่งอย่างตีเลยอะ อะไรครับเนี่ย ว้าว ประสบการณ์นี้หาได้ยากนะครับ บอกเลย ผมบอกเลยสึนามิไม่มาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมมี ผม พี วี พี disable อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงกลางนะครับ โอ้โห ดูนี่สิท่านผู้ชม ว้าว โอ้โห my god โอ้ ท่านผู้ชมดูนี่สิ โอ้ย เพื่อนผมโทรมานะครับ ฮัลโหลว่า ฮะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เรากำลังอัดคลิปอยู่แป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับ โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึง ขอวางก่อน ขอวางก่อน โอเค กลับมาแล้วท่านผู้ชม โอเค มามามา โอ้ my god มันบวกกันละนาวเลยอ่ะ เออ โอ้ โอ้ โอ้โห แม่งบวกกันละนาวแหละท่านผู้ชม เหรอ
เขาเขาเขาอยู่ในเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้แล้วเออเขา
โอ้ย โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ my god อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาขอถามหน่อยตู้จะ เบื่อกับพวกนั้นทำไมมาที่โต๊ะ
เอาเรามาถ่ายคลิปเรามาถ่ายคลิปเรามาดูสถานการณ์อยู่ โอ้ยอะไรกันเนี่ย ฮะ โอ้ยทำไมบวกกันนานจังเนี่ย โอ้โห แต่คนนี้มาจากโลกใหม่ทั้งนั้นซึ่งกูด้วย โอ้ my god
มามาจากโลกใหม่ซึ่งเออ
โอ้โห บวกกันมันจะประมาณอืมหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดน่าจะประมาณแปดคนนะครับอือหือมาที่มาจากโลกใหม่อ่ะ แต่คนอีกค่าหัวหนึ่งล้านทั้งนั้นนะครับโอ้โห
เออผมมังกรได้
โอ้โหค่าหัว
เดี๋ยวแป๊บ
หกล้านสี่ล้านสี่ล้านสองล้านโอ้โห ไม่ก็สึนามิมันมาอีกแล้ว อ๋อ อะไรกันเนี่ยโอ้ยประสบการณ์โคตรหายากอะ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันนะครับท่านผู้ชม
เขาเขา เขาเขาต่อยกับผู้ใช้ผลมังกรอยู่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพมุมสูงกันนะครับ บวกกันดิเออฆ่ากันเลย
อ้าวหนีอ่ะไอ้นี่หนี
โอ้ยอือหือ My God
มาดิ
อุ้ยอุ้ย
เออถ้ามังกรก็มาดิโอ้มีโยรู้อ่ะ ชิง ตุ๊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  อ่ะเออไอ้ไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่น หนีสแปมโดน
หืม
โลน
โอเคผมว่าคลิปนี้นานเกินไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ว่าทำไมมัน